ค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็มาพ้อกันอีกเช่นเคย หวานก็สิเอามาเบิ่งหัวมันนำกันสิมากินใส่กันเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิได้บอกถูก บางคนก็ชอบ มันแครอทสีส้มเด้อค่ะ บางคนก็ชอบ มันมันม่วงนะคะ มันม่วงก็คือมันหวานญี่ปุ่นนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือมันเทศ มันเทศกับมันแบบ ต่างชาติบ่แม่นมันของไทยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วสั่งตรงมาจากอุดรนะคะบ้านเฮาบ่มีขายเด้อค่ะ มีขายก็สิของประเทศเพื่อนบ้านขุดมาขายก็สิเป็นมันหัวขาวมันอิหยังทั่วไปที่หาง่ายๆมันแก้วแบบนี้นะคะ แต่ มันพวกนี้ถ้าเฮาบ่ได้สั่งมาจากทางพู้นมันก็สิหัวก็สิเป็นแมงเด้อค่ะพี่น้อง กินเข้าไปก็สิ ทั้งเหม็นทั้งขิวล่ะค่ะกินบ่ได้นะคะ การอ่ารสชาติของมันสิแตกต่างกันมากๆนะคะ มันหวานจากธรรมชาตินะคะเราบ่ต้องเอาไปจิ้มน้ำตาลเลยเด้อค่ะ ปกติถ้าเป็นมันแก้วแถวบ้านเรานะคะ มันเหลืองมันอิหยังที่หาได้ทั่วไปง่ายๆที่เขาปลูกอยู่นำทางท่าหรือว่าปลูกนำตลิ่งริมโขงแบบนี้นะคะ รสชาติมันก็สิออกแบบ หวาน กับน้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง จ้า ความแตกต่างของหวานจากธรรมชาติกับหวานที่จะไปจิ้มกับน้ำตาลเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะคะ มันหวานคนละแบบนะคะ อันนี้มันหวานแบบ จากหัวมันนะคะ แล้วก็ สีม่วงก็จะหวานแบบคล้ายๆกับเนื้อมันเป็นทรายนะคะ พี่น้องเนื้อเขาจะเป็นทราย แล้วก็ของสีส้มนี่จะออกแบบ นุ่มละมุนละลายในปากนะคะ แต่ว่าสีม่วงเนื้อเพิ่นจะออกเป็นทรายๆคล้ายๆกับที่ว่าเราเคยกินแตงโมบ่ค่ะจะเป็นแตงโมเนื้อทรายนะคะ แต่ว่าสีส้มนี่จะเป็นเนื้อละเอียดนะคะ แต่ส่วนมากคนที่มากินสีส้มก็สีม่วงเด้อค่ะ แต่สีม่วงก็มีคนถามหา แต่ว่าราคามันแตกต่างกันไปนี่ เบิดชุดนี้หวานก็สิบ่เอามาขายแล้วค่ะ เพราะว่ามันแพงก่อนนะคะ เพราะว่าขายมันบ่ได้หยังก็เลย ว่าสีม่วงนี่สิบ่เอา ตอนแรกนึกว่าราคาส่ำกันเด้อค่ะ